ไหนอะไรไไโอ้อันนี้คืออะไรคะเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิสัญลักษณ์อะไรคะหายเลขสไหนเขาใส่ยังไงใส่หัวยังไงเอ่โอยโค้ชตัดก่อนตัดก่อนแล้วเขาจะใส่ใส่หัวยังไงคะใส่ตรงไหนใส่ตรงหัวตัวเองนเอ๋อในในหนังเรื่องอะไรเนี่ยสกีฟิ้วส์ซุฟฟิตเกมไม่ใช่สกีฟิ้วส์สกุริดสกีฟิ้วส์สกุตเกมแลอบอ โอ้โหวัดยังไงวัดยังไงถึงรู้ว่าพอดีหนอนใหญ่แบบนี้นี่ออ๋พอดีหน้าเราเลยอยู่นี่ทขาว่าตำบาแล้วไม่เหมือนไม่เลยว่าบิวผู้คุมแทนอ๋อเวดเป็นผู้คุม ในผู้คุมสัญลักษณ์ผู้คุมเป็นแบบไหนสี่เหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสีเหลืองอ้าวแล้วสัญลักษณ์น้องบาเป็นสัญลักษณ์อะไรคะนี่สี่เหลี่ยมเว้ลยแหนไหนสัญลักษณ์อ่าอันนี้สัญลักษณ์อะไรคะสัญลักษณ์เก็บศพเป็นยังไงอันนี้ใช่สัญลักษณ์เก็บศพไหมอ๋อสัญลักษณ์หัวหน้าอ๋อน้องเบ๊เป็นสัญลักษณ์บาสเป็นสัญลักษณ์หัวหน้าสีดำเหรอสีดำกับสีแดงอสสีดำกับสีฟ้าอ๋อสีฟ้าด้วย ส,สีเหลืองนี่เป็นผู้คุมสีดำสีดำเป็นผู้คุมสีเหลืองเป็น forest สีเหลืองคืออะไรคะอย่บอนนะดดาบยา้ยติดตามไม่วาเราจะทำให้อใส่แบบแานั้นนี่เองเรีนเรือ่ไม่อยา้สอนบา